สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สาม ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูติวจะพานักเรียนมารู้จักกับประโยคขอร้อง อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นยังไง ตามไปดูกันเลย ประโยคขอร้องนะคะ คือ ประโยคที่มีใจความเพื่อขอความช่วยเหลือ มักมีคำว่า โปรด ขอ วาน กรุณา ช่วย ตัวอย่างประโยคขอร้อง วานปิดพัดลมให้ฉันหน่อยจ้า โปรดช่วยกันรักษาความสะอาด กรุณาอย่าส่งเสียงดัง กรุณาเข้าแถว ขอให้ทุกคนช่วยกันประหยัด ช่วยหยิบหนังสือให้ฉันหน่อยจ้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เกี่ยวกับประโยคขอร้อง หากเราต้องการจะขอให้คนอื่นทำอะไรให้เรานะคะ เราก็จะต้องมีคำพูดที่สุภาพลงท้ายด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของเราก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ